สาวแคนาดาคนนี้เธอมีชื่อว่าแชนเทล ซึ่งเธอได้เดินทางกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับลูกๆทั้ง 3 คนของเธอ โดยที่มีจูเลีย แองเจลี่ และคนสุดท้อง โคลอี ซึ่งลูกๆของเธอได้ขอร้องให้เธอนั้นพาพวกเขาเดินทางกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะว่าลูกๆของเธอหลงรักในประเทศไทย และอาหารของเมืองไทยมากๆ โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเธอจะพูดถึงประเทศไทย และคนไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ เธอกับลูกๆก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว โดยที่พี่คนโตอย่างจูเลีย เธอได้บอกว่าครั้งสุดท้ายที่พวกเรามาที่นี่ ตอนนั้นพวกเรายังเล็กๆอยู่เลย น่าจะย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 ได้ เราตื่นเต้นมากๆ ที่ได้กลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้ง หลังจากนั้นนะครับ เธอกับลูกๆ ก็ได้เดินทางออกมาจากสนามบิน และในระหว่างทาง แชนเทลเธอก็ได้ถามกับลูกๆของเธอ ว่าทำไมพวกเธอถึงอยากจะมาเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งเธอได้ถามกับจูเรียเป็นคนแรก โดยที่จูเรียเธอได้บอกว่า หนูอยากจะมาช้อปปิ้งและซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากห้าง MBK Center มาที่คนที่ 2 กับ 3 แองเจลี่และโคลอี พวกเธอได้บอกเหมือนกันว่า เรามาที่นี่เพราะอาหารไทยอร่อย ต่อมาเธอกับลูกๆก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงแรมที่เธอได้จองเอาไว้ หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เธอกับลูกๆจึงได้พากันขึ้นห้องไป พอเข้ามาภายในห้อง แชนเทลเธอได้บอกว่า ห้องของเราสวยมากๆ ฉันมั่นใจว่าจูเรียจะต้องชอบสิ่งนี้แน่ๆ เพราะว่าโรงแรมนี้มีของแถมอยู่บนเตียงด้วย นั่นก็คือกางเกงลายช้าง ซึ่งเป็นอะไรที่จูเรียเธอชอบมากๆ พอลูกๆของเธอได้เข้ามาภายในห้องแล้ว พวกเธอทั้ง3คนก็ได้บอกว่า ห้องของพวกเรามันสวยจังเลย แถมที่นี่ก็ยังมีอ่างอาบน้ำด้วย มันเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆ พอสำรวจห้องมาได้สักพัก ตัวของจูเรียเธอก็ได้ไปหยิบกางเกงลายช้างมา เธอบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆ ที่โรงแรมนี้มีกางเกงช้างแถมให้ด้วย ฉันมีกางเกงแบบนี้อยู่ที่บ้านน่าจะประมาณ 5 ตัวได้แล้ว แต่ฉันก็ยังอยากได้อีก จากนั้นนะครับ เธอกับลูกๆก็ได้พากันเดินออกมาจากโรงแรม แชนเทลเธอได้ถามกับลูกๆของเธอว่า วันนี้พวกเธออยากจะไปเที่ยวที่ไหน ลูกๆของเธอได้บอกว่าเราอยากจะไปตลาดนัดกลางคืนกัน หลังจากนั้นแชนเทลจึงได้พาลูกๆของเธอเดินทางไปที่สถานีรถไฟ MRT เพื่อเดินทางไปที่ตลาดจอร์จแฟร์ ในเวลาต่อมาเมื่อเดินทางมาถึงที่ตลาดจอร์จแฟร์แล้ว พวกเธอทั้ง4คนก็ได้พากันไปเดินเล่นในตลาด เมื่อเดินมาได้สักพัก แชนเทลก็ได้พาลูกๆของเธอมานั่งกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยที่พวกเธอได้มานั่งกินผัดไทยและผัดพริกแกง ซึ่งเมื่อพวกเธอได้ลองกินแล้ว พวกเธอก็บอกว่า ผัดไทยมันอร่อยมากๆ แต่อีกอย่างมันเผ็ดมากเลย เหมือนว่าปากของเรากำลังจะไหม้ หลังจากที่กินเสร็จแล้วนะครับ พวกเธอทั้ง 4 คนก็ได้พากันไปเดินเล่นจนมาเจอกับร้านน้ำชาตู้กด เมื่อจูเรียเธอผสมน้ำชาเสร็จแล้ว เธอจึงได้มาลองชิมดู เธอบอกว่าฉันทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว จากนั้นน้องๆของเธออีก2คนก็ได้มากินน้ำชาของเธอ พวกเธอบอกว่ามันอร่อยดี ในวันต่อมา เธอกับลูกๆก็ได้พากันลงมากินอาหารเช้าที่โรงแรม พวกเธอทั้ง4คนบอกว่าอาหารมันอร่อยมากๆ ถือว่าถูกปากสำหรับชาวยุโรปเลย หลังจากนั้นนะครับ ตัวของแชนเทลก็ได้พาลูกๆเดินทางมาที่ MBK Center เมื่อเข้ามาภายในแล้ว จูเรีย แองเจลี่ และโคลอี พวกเธอก็ดูตื่นเต้นมากๆ พวกเธอทั้ง3คนบอกว่า พวกเรามาที่นี่เพราะต้องการที่จะมาซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่นเคสโทรศัพท์หรือหูฟังและอื่นๆ จากนั้นลูกๆของเธอก็ได้พากันไปซื้อเคสโทรศัพท์และหูฟังมา เมื่อซื้อเสร็จแล้ว ลูกๆของเธอก็บอกว่าเราขอขอบคุณคุณแม่มากๆที่ซื้อของให้กับเรา ของที่นี่โคตรเจ๋งเลย ส่วนตัวของแชนเทล เธอได้บอกเหตุผลที่เธอได้ซื้อของพวกนี้ให้กับลูกของเธอว่า ฉันซื้อของพวกนี้เพื่อให้พวกเธอมีกำลังใจในการไปเรียนหนังสือ ฉันหวังว่าพวกเธอจะตั้งใจเรียน ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินกันมาเรื่อยๆ จนเดินมาเจอกับร้านขายเสื้อผ้า แชนเทลเธอได้เห็นว่าเสื้อผ้าร้านนี้ดูสวยมากๆ เธอจึงได้ตัดสินใจซื้อเสื้อผ้ามา 2-3 ตัว เมื่อซื้อมาแล้ว พวกเธอก็บอกว่านอกจากเสื้อผ้าจะสวยแล้ว เจ้าของร้านก็ยังน่ารักมากๆ ในเวลาต่อมาเมื่อเดินออกมาจาก MBK Center แล้ว จูเรียเธอจึงบอกว่าวันนี้หนูมีความสุขมาก ขอบคุณแม่จริงๆ ที่พาเรามาที่นี่ จากนั้นพวกเธอทั้ง4คนก็ได้พากันมาที่ร้านขายกาแฟ เมื่อได้ลองกินกาแฟแล้ว พวกเธอก็ได้บอกว่ากาแฟที่ใส่น้ำแข็งเนี่ยมันอร่อยจริงๆ เมื่อเดินออกมาจากร้านแล้ว แชนเทลกับจูเรีย พวกเธอก็ได้บอกว่าประเทศไทยผู้คนน่ารักมาก และของกินหรือของใช้ที่นี่ก็มีราคาที่ถูก เรียกได้เลยว่าเป็นประเทศในฝันเลยก็ว่าได้ พวกเราชอบที่นี่จริงๆ หลังจากนั้นนะครับ แชนเทลเธอจึงได้พาลูกๆของเธอเดินทางมาที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อพากันมาซื้ออาหารเย็น เมื่อซื้ออาหารกันเสร็จแล้ว พวกเธอจึงได้มายืนรอรถเมล์เพื่อเดินทางกลับไปที่โรงแรม ต่อมาพอกลับมาถึงที่โรงแรมแล้ว แชนเทลกับลูกๆก็ได้พากันมานั่งกินอาหารเย็น พวกเธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ โดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วง มันเป็นของโปรดของพวกเราตั้งแต่ที่พวกเรามาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลย ในวันต่อมา พวกเธอทั้ง 4 คนก็ได้เดินออกมาจากห้องพัก และได้พากันลงมากินอาหารเช้าที่โรงแรม หลังจากที่ทานเสร็จแล้ว พวกเธอจึงได้เดินทางกลับเข้ามาที่ห้องพัก ซึ่งแชนเทลเธอได้บอกว่า ตั้งแต่ที่ฉันมาที่นี่ ฉันก็สามารถทำงานออนไลน์ หรืออะไรต่างๆได้ง่ายมากๆ เพราะว่าที่นี่อินเทอร์เน็ตเร็วกว่ายุโรปมากๆ หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้พากันออกมาเดินเล่นข้างนอก ในระหว่างที่เดินอยู่แชนเทลเธอก็ได้บอกว่า หลังจากที่เราเดินมาได้สักพัก ฉันก็ได้พบเห็นว่านอกจากเมืองกรุงเทพจะเป็นเมืองที่ดูสวยงามแล้ว แต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่ยังดูยากจนและดูไม่สะอาดเลย ต่อมาพอพวกเธอเดินมาได้สักพักใหญ่ๆ พวกเธอก็ได้เดินมาถึงที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง พวกเธอบอกว่าที่สวนนี้มันดูสวยงาม และอากาศก็สดชื่นจริงๆ หลังจากนั้นนะครับ พวกเธอก็ได้พากันเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง และวัดอรุณ ก่อนที่จะเดินทางมาที่อโศก และเดินทางกันมาเรื่อยๆ จนเข้ามาที่ห้างเทอร์มินอล 21 เมื่อเข้ามาภายในห้างแล้ว พวกเธอก็บอกว่าที่ห้างนี้มันดูหรูหรามาก จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่โซนขายอาหาร จนมาเจอกับร้านขายโรตี พอได้โรตีมาแล้ว ลูกๆของเธอจึงได้มาลองชิมดู พวกเธอบอกว่ามันอร่อยมาก พอกินเสร็จพวกเธอทั้ง 4 คนจึงได้ไปเดินสำรวจภายในห้างแห่งนี้ต่อ ในเวลาต่อมาหลังจากที่เที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางมาต่อที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งเพื่อมาทานอาหารเย็น พออาหารมาเสิร์ฟแล้ว พวกเธอก็ได้พากันนั่งทานอาหาร พร้อมกับฟังเพลงที่ทางร้านเปิดให้ แชนเทลเธอบอกว่า ที่นี่บรรยากาศดีมาก และอาหารก็อร่อยสุดๆ พอทานอาหารเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พวกเธอจึงได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม ในท้ายคลิปแชนเทลและลูกๆของเธอ ก็ได้บอกว่าการมาเที่ยวที่ประเทศไทย ในวันนี้มันสนุกมากๆ ผู้คนในประเทศไทยใจดี และเป็นมิตรมากจริงๆ ประเทศไทยเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยมากๆ และลูกๆของฉัน พวกเธอก็ดูแฮปปี้มาก และเรื่องราวของเธอก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ